อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับพบกันเช้านี้สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรสถานีกลางบางซื่อเดิมนะครับ ใหญ่โตอลังการ <laughs> งานสร้างนะครับรองรับการใช้งาน ห้าสิบ ปีข้างหน้าเป็นอย่างน้อยนะครับนอกจากรถไฟทางไกล ปกติซึ่งย้ายมาจากหัวลำโพงเดิมนะครับก็รองรับรถไฟ ความเร็วสูงนะ <laughs> High speed ไทยจีนนะครับ รวมทั้ง เป็น junction ของ รถไฟสามสนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาด้วยนะครับก็ จุดนี้ มี รถไฟฟ้า Blue Line นะ เอ็ม อาร์ ที นะครับมาตัดผ่านด้วยก็ถือว่าเป็น junction ใหม่ ของประเทศไทยนะครับ พบกันเช้าวันนี้ ข่าวร้ายของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแหมอเล็กซานเดอร์อิซัค ได้รับบาดเจ็บ เข่าแตกนะครับหนักกว่าที่คาดนะครับ ข่าวดีก็คือการผ่าตัดเป็นไปได้ดีนะครับ <laughs> แต่ข่าวร้ายเร็วที่สุด ที่อีซัค จะกลับมาช่วยทีมได้ เมษายนปีหน้าเลยโอ้โห สามสี่ เดือนนะครับ ที่ จะต้องไปพักรักษาการบาดเจ็บ งานงอกแล้วลิเวอร์พูลนะครับ โมเมดซาร่า ก็ ไป รับใช้ทีมชาติอียิปต์แอฟริกันเนชั่นคัพซึ่งล่าสุดเมื่อคืนนี้ <laughs> อียิปต์เฉือนเอาชนะซิมบับเวไปสองประตูต่อหนึ่ง บางโมนะครับโมเมดซาร่าคิงโมของเรานะครับยิงประตูนาทีบาปช่วย อียิปต์เฉือนเอาชนะ ซิมบับเวไปแบบมือจับเลยนะครับ พอไม่มีซาร่า ไม่มีอเล็กซานเดอร์อิซัคโอ้โห นะ ตลาดฤดูหนาวปีนี้ เดิมที คิดว่า จะแก้ปัญหาเฉพาะ แนวรับนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ มองไปที่มาร์เกฮีแหละแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันข่าวมันเงียบไปไม่รู้ว่าสุดท้ายได้จะเป็นยังไงครับ คราวนี้ กองหน้าก็อาจจะต้องเป็นวาระฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับต้องหา ผู้เล่นมาเสริมทัพในช่วงที่อเล็กซานเดอร์อิซัค พักรักษาการบาดเจ็บแล้วก็โมเมดซาร่าก็ แผนระยะยาวแหละนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้ารวมทั้ง ในระยะยาวด้วยนะครับก็อองตวนเซเมนโย คือชื่อหนึ่งที่ลอยขึ้นมานะครับ ศูนย์หน้าของบอร์นมัธ ทีมชาติกาหน้า ตามข่าวนะครับ ลิเวอร์พูลก็ได้มีการ เจรจา ไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวเองก็ให้ความสนใจ อยากจะมาร่วมทัพลิเวอร์พูลนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า สุดท้ายจะเป็นยังไงโอ้มีมีงานให้แก้เยอะนะครับปีนี้ลิเวอร์พูลนี่ นี่ หลังจากคลุกคลักคลุกคลักมาช่วงหนึ่งเดือนกันยายนตุลาคมแล้วก็ต่อเนื่องเดือนพฤศจิกายนช่วงนี้ ก็พอจะ ผ่อนคลายได้บ้างนะครับไม่แพ้ ในทุกรายการแล้วถึงหกเกมแล้วนะครับ สามเกมหลังจากนี้เมื่อวานนี้บอกว่าต้องไปเจออะไรนะไปเจอซันเดอร์แลนด์ไม่ใช่นะครับ ลิเวอร์พูลสามนัดหลังจากนี้นะครับจะต้องเจอกับวูฟ แฮมตันนะครับ แล้วก็ ลีดส์ยูไนเต็ด แล้วก็สุดท้าย ฟูแล่มแอตเลติกนะครับ ฟูแล่มที่เพิ่งเมื่อคืนเมื่อเพิ่งเฉือนเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ เป็นสามเกมที่ลิเวอร์พูลจะไม่มีโมเมดซาลาห์ไม่มีอเล็กซานเดอร์อีซัคแน่นอนก็ต้องมาดูว่าอาร์เนอร์ชล็อตจะจัดทีมอย่างไร เอา นะ มันก็มีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายแหละนะครับข่าวดีก็คือทีมเริ่มกลับเข้ามาสู่เส้นทาง ได้บ้างแล้วนะครับส่วนข่าวร้าย ก็คือปัญหาที่ต้องแก้กันต่อไป ใครจะมา ช่วยทีมในแนวรับ ใครจะมาเสริมในแนวรุก ในช่วงเปิดตลาดฤดูหนาวเดือนมกราคม ที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็ ช่วงนี้ฟุตบอลก็ เป็นโค้งสำคัญแหละนะครับหัวตารางเขาก็ขับเคี่ยวกัน อย่างหนักอาร์เซนอลแมนซิตี้รวมทั้งม้ามืดอย่างแอสตันวิลล่าส่วนพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ก็เปิดกว้างนะครับอันดับที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีลุ้นหมดนะครับแม้กระทั่งฟูแลมที่เพิ่งเอาชนะฟอเรสต์เมื่อคืนนี้ หกแต้มเท่านั้นเองครับจากโซน แชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ยังเป็นไปได้อะไรก็ยังเปิดกว้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรายละเอียดมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับ วันนี้ก็ ใจร่มๆนะเด็กหงส์ คือ มันไม่มีข่าวดีหรอกช่วงนี้นะครับ มีแต่ว่าจะให้มันเลวร้ายไปกว่านี้เท่านั้นเองนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับยินดีด้วยกันวันนี้ สวัสดีครับ